รัน สวัสดีค่ะช่างอรัญคะ วันนี้ไม่ตอบรับเหรอคะ อี พี สิบหกนะคะ ขีดหกหกค่ะ วันนี้นำเสนออะไรดีคะเนี่ย เล่มไหนเอ่ย
วันนี้เป็นลักษณะของปลาลังครับ
ปาลังค่ะ แต่ด้าม ด้าม ด้ามสวมธรรมดานะคะไม่ใช่ไม่ใช่ประกบนะคะ
ด้ามสวมครับ
ใช่ไหมคะ
ด้ามสวมครับ
ค่ะ
ไม้ประดู่
แต่ถึงจะเป็นด้ามสวมด้วยกรรมวิธีของช่างอรัญก็คือฟันไปเถอะ ยังไงก็ไม่หลุดใช่ไหมคะ
ไม่หลุดครับยังไงก็ไม่หลุด
ค่ะ งั้นเดี๋ยวโชว์สินค้านิดนึงค่ะ หมุนเลยค่ะ โอ้ ความจริงลายไม้สวยมากเลยนะคะ เล่มเนี้ย เพิ่งทำออกมาจากเตาใหม่หมาดๆเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับเพิ่งเสร็จครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ ปาลังช่วยรบกวนวัดขนาดของมีดค่ะ ตัวนี้ทำมาจากเหล็กแหนบใช่ไหมคะ
มี ตัวนี้เป็นเหล็ก อ่าเอสห้าสิบ
เอสห้าศูนย์
นะครับ เอสห้าศูนย์
ก็คือเหล็กกล้า
เหล็กก้า เอส ห้าศูนย์
ค่ะ
ครับ ใบยาว สิบสอง นิ้ว
ค่ะ
ครับ ใบกว้างสุดที่ สองจุดห้า นิ้วครับ
ค่ะ
สันส่วนมากจะหนาอยู่ที่ ห้า มิลนะครับ
เพราะเป็นเหล็กแผ่นนะนะคะ
เป็นเหล็กแผ่นนะครับ
ค่ะ
ด้าม เจ็ด นิ้วนะครับ
ไม้ประดู่นะคะ
ด้ามไม้ประดู่ เจ็ด นิ้ว
น้ำหนักค่ะ
น้ำหนัก น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กรัม
ห้าร้อยกรัมก็โอเคค่ะ ไม่หนักเกินไป
ไม่หนักครับ น้ำหนักกำลังดีครับ ฟัน
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นมีด
เอ่อ
เบิกทางได้ได้ดีมากเลยครับ
เข้าป่าเบิกทางนะคะ
ครับ
ราคาค่ะ
ตัวนี้หัวราคาไว้ที่ ห้า
พิเศษ
ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ปกติเมื่อก่อนไม่ได้ราคานี้นะคะ
เมื่อก่อน <laughs> เมื่อก่อนผมขายที่ประมาณพัน พันหนึ่งหรือพันสอง
ใช่ค่ะเพราะว่าทรงนี้จะทำยาก งานตีร้อนแล้วทำยากนะคะ
ครับเดี๋ยวทดสอบกันครับ
ค่ะ ตามช่างอรัญไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะครับ ทดสอบความคมความหวานก่อน นี่นะครับ แทบจะไม่มีเสียงเลยนะฮะ คนถ่ายก็ถอยไปไกลเลยครับ
กลัวค่ะ เสียวพุง ตะตังก็อยากได้ เสียวพุงก็เสียวพุง ช่างอรัญห้ามทำมีดหลุดมือ เป็นการ เอ้ย
ดูนะครับ ผมยังเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ครับ
บินไหมคะ
ไม่มีครับ
คงสภาพเดิม ค่ะ ค่ะ ถ้าไหนสนใจนะคะ
ครับ
ทักด่วนเลยค่ะ
ท่านไหนสนใจทักมาครับ มีจำนวนจำกัด
มีไม่กี่เล่ม
เหลือประมาณ
<laughs>
เจ็ดแปด เล่มเท่านั้นแหละครับรุ่นนี้
ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเหรอคะ
ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
ครับผมสำหรับอี พี นี้สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ